เรียบร้อยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เชิญลูกพี่
ขอบคุณคุณ คุณติภาโคตวงศ์ผู้ให้การสนับสนุน ปุยเมฆเป็นผู้สร้างสรรค์
ปุยเมฆนะครับ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานปุยเมฆจงโชคดี
เอาบังที่สองแล้วครับ
สาม สองหนึ่งไป
โอ้โห
เบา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 
พี่รี่
ลากมา
เออ เบรกไหม เบรกไหม เบรกไหม
ลากมา
เออ
เสร็จเรียบร้อย
มาพ่อไม่งามย่ำปวดมินเทนอลูกพี่เอ้ย
หาง
พี่เอ้ยมันดวงบ่มีเป็นจังซี่น่ะดวงบ่ดีมื้อนี้
ที่ เผาหนานะครับ ถ้าไปตอนนี้ถือว่าเยี่ยม ถ้ายังเผาต่อ อันตราย ดับไปทิศดับไปทิศ
เบาดีครับ
ราคาไหนก่อน อ่า อ่ายังประคองอยู่นะครับ มีเสียว
ฟังงับอยู่ดอกลูกพี่ฟังเรื่องหัวหน้าค่ายเมียงหมานว่าซั่น
ว่าว่ามันบ่หมุนมันบ่วน เบาแปะเสียบ เบาแปะเสียบ
เราไปสิหรอ ไอ้คนดีคนดีใจ
โอ้ย ทำใจบ่ตัวทอง แล้วเด้อเสียบ อยากเสียบเสียบเลย เออบ่เสียบกระจอก สามร้อยเข้าไป
นั่นก็พี่เอ้ยเป็นอะไรกับผมไม่เงินเรียนหรอกวัดแต่แต่ตะบุญขอหาบางก้อน ว่าเหลือพ่อบาท
เปลี่ยนปันมาเรียกกอง เกิดตัวในขาบางๆ บ่เสีย บ่เสีย
ราคาสามสิบห้าสิบนี่เป็นกระตาเราไม่เรียนตำหมาเนี่ยตอบก็จะวานล่ะ
สามร้อยสี่สิบบาทไป บ่เสีย กำลังสีเกิดตัวกับมาหา พื้นน้ำเงินครับที่มีกลุ่มตามขาวน้อยๆข้างหลังอยู่ด้านขวา
สามบางก้อนเป็นไหนล่างไหนเออบ้าผมไหนวะ
อืม ตามลงมา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด